ไม่ทรงค่าไม่ทรงปีปีน้องๆไอ้กอลไอซีโพปันแห้งเขาใส่หมาหอมกูก็กูกกนกูดีกูตั้งตําหมดตั้งเสียงเขาเมื่อในเป็นวันที่13บสามเหรินทนเจิดปี2521ห่งเศ้าเค่ะในตอนกลางค่าจังหนังไหนข้าไดอ่อนปีน้องคากวาดหอมด้วยเทียงข่าวงาเกี่ยวกับเลยร้องเพลงเนี่ยค่ะนะ ในປີ2021ນາຍຄະເນາະເປັນປີສັງຄົມຮູ້ໃນຄະເນາະເຮົາຄາດດິນແລະຫັນຂາວເງົາລອງຫຼັກຫຼາກຫຼາຍຫຼາຍລອງເພກຸສໍາແສນເປືອງເກີດເຄີນຕິໃນເມືອງກົນนຼົຮົໃນຄນາະອໍາວ່າທີ່ີ່ຕ່າງຫຼານາະລອງອໍາທາອາທີມນກໍແລະເກີດຂຶ້ປັນມໃນຄະນະຄະອັນไฟໄມຮົຢາໃນ่ະວ່າไฟມຮົງາຄົນຈັບຈແມ່ກเป็นນ ક ิด19ລູຕາ52ກອຍາໃค่คคะ เป็นเพกกึ้งก้างไฟไหม้โฮงหยาก้นจ,จับเจอแมงตาเป็นโควิด -19 เกอันตืย้ยดยาโตเลยถูกไฟไม้ตายยาว52กบอะอันหาโตเทียงตั้งน้าในขานนแลก้นตายตีจางตื้นนามาเทียงเลือเสีสยซนไม้อันไรไว้ในในคะ่ะอ่เมื่อในค่ะอ่วันที่13เดรินทันเจคดปีสองเห็นเศื้าเอเรอนเจ็ดใหม่หาําคปีได้ซอย1่ปัสิานีอยู่ที่ห้องการข่าว อาจารย์ศิราคเนะออกในไว้ว่าเป็นเพศกึ่งก้างไฟไมโคงยาอันมืจอว่าอันโฮเซนในวิงนาซีเรียเมืองอิรกักเนี่ยค่ะเฮใไ้มีก้นและลูเสยงตายเย่านำถึงหาบสองกอแลอันตึกหายไว้หาไปหันก็เทียงตั้งน้า เลยไฟไม้ไฟไหนในคะ่ะเนาะแต่ลูกไม้อองตียดยาก้นเตียจับเจอแมงตาเป็นโควิด19อันมีก้นเป็นเนอกูนอน60กู 69. นอนนั่นแหละกําน้ําตายย้อนไฟลูกขุบไม้ตั้งโตย่ําเหลวเจ้านาทีเนดออนกันคนซอกหาก้นติจับก้นชื่ออันแลบเตลอสายใจไว้ค่ะเปิงเป็นลองเปิงเป็นลองเฮ็ดห้เจอคือพี่น้องก้นชื่ออันเปิงเป็นองนคะ่ะเนาะ เฮธไฮเจอคือพี่น้องก้นอันหล,ล่ลูตายกว่านั้นอําห้านใจต่อเจ้านาตีเฮาแหงเสออกมาในกลางใจดีนาคงยะดูย้อนให้ลงปองจึงอาปุนพร้นลงรูซุ่มปอกกำไนในเสียวและมีลองจุดไฟเผาโลดกาเจ้านาตีปลิกเจอในบ้านในคำว่าเพกึ่งก้างไฟไม่ปอกกำไนในกำพองล่ามขาดวา่าเป็นย้อนเปอร์วาเตาออกซิเจนแตกในกอมีข่าวออกมาอยู่ โดพูดจัดการตีโค้งยานนั่นเนก่อก็เลยย้อนถอนโตออกปอนตันเฮงเยา่าสิอยู่ที่จอมพ่องลงเมืองอิรักเลยปืนเผาใจหมายมีอู้เปิ่งเงาไล่คึกคักในปืน้นตีอันเป็นเพรกึ่งก้างเยาว่าไหนคะ ปาวมาด้วยในปี2 0 1นเอสไะใน,ะน,นาะแต่เลยว่าเป็นปกอกกํา2อันเลยเป็นเพกกลางๆไฟไหม้หคองยาตีในเมืองอีรักในเนี่ยค่ะเมื่อในเหืินทนที่4ปี2 0 1ปปนมาเนินก็ย้อนว่าตาออกซิจเจนแตกตีในหคองยาเวงหลงแ,กแตกเเสียแลเนี่ยเฮดไท้มีก้นลูดเสียงตายนําถึง82กอแลมีก้นหมาเจ็บป,ปากป้ายเน่ค่ะ ก้นที่จับเจอแมงดาเป็นโควิด1 9ดเที่นเมือง์อิรักทั้งหมดมีหนึ่งล้านสสางาากสิบเอ็ดก่อก้นรูเซงตายย้อนเจอแมงมี1.7ึ่งเงหาปากเกอก่อแลก้นเป็นอัญญาจึงแค่นมี1 3ึ่งล้นสามห่งหสาปาหาสิบสองก่อวันใน่ะข้อมูลอันในเลยปุนอีมาที่ห้องการข่าวใต้ฟีดอมออกไวในคณะ ่ถั่มขาวง่าเย่าในอกเนใจเป็นแหวนเจอพองขาดเนาะเพศหนึ่งย่าเพศสองเนะะีนเ่ยค่ะกัมในติอ่อนพี่น้องค่ะเมื่อตัวเง่าลายเมืองใต้คะ่ะเนาะเมื่อไก่ในตอนไล่การสิงข่าวโตเมืองเนี่ยก็เลยเป,ลปืนเผาลาเนี่ปันพี่น้องค่ะก๋วาย่าขนมพอดอ่อนตอนหนึ่งเกี่ยวกับเลยลองเง่าไลา่เจอแมงตาเป็นโควิดสิบเก้าตีในเมืองใต้คอดไหวเพลียวไหวตีไหลตั้งไหลวันไหลเว้งไหลพองเย่าอันวันนั่นเนะะีนเ่ยค่ะกัมในติอค่ะตีมาถอมด้วยเทียงเนี่ยค่ะเนาะ เมเรียวในค่ะนะดีหมูเจสีป้อแลนตาคิเลขปืนเผาเจวเวสเดอแอคโฮมค่ะย้อนเจอแมงตางเป็นโควิดสิบเก้าแพร่ล่ามแห้งวันนหนค่ะเอาเมื่อวันที่สิบสองเลื่อนทนเจ็ดปีสองเห็นเศร้าเอ็ดเลื่อนแปดหมายสีคำปีได้สวยหนึ่งป่าสิพานีห้องการฝ่ายป้ายอยู่ลีแลฝ่ายเลนแห้งของเสียซึกมาน ปืนผ่าวายว้อนืจอแมงตาเป็นโควิด -19 แพร่ล้ำหาวแห้งแลสีป้อมหมูเจตั้งตาคิดเลขปืนผ่าเป็นเจอเว้งเตียนเลยอยู่ที่ในเฮิร์นเนี่ยค่ะเนาะเตย์แอ h โฮมในเยาวนางเฮิร์เตกุ้มกําไรลรองแพร่ล้ำเจอแมงตาเป็นโควิด -19 ไหนสิจังเลยปืนผ่าเป็นปืนตีคำออกนอกเฮิร์นเย่แต่เอาวันที่13กว่าเนะะี่ยค่ะตีเว้งหมูเจมีคนที่จับเจอแมงตาเป็นสีปากป้ายคนรูดเสียงมีสิบป,ป้ายตีสีป้อมมีคนที่จับเจอแมงตาเป็น สองปากป้ายลูกตายสิบก่อในะคะอ่อนแรดีตายคดเลขค่ะมีคนเตี้จับเจอเมงต้เป็นสามปากป้ายนยคะ่ะในเมืองใต้คนทตี่จับเจอเมงต้เป็นโควิดโควิดสิบเก้าเตือนน้ำขึ้นสูงม,มากกู้มือกูวันอันลองใหญ่ได้ก่อดังเมืองใต้ปอดหองเตี้จับน้ำานะคะ่ะต่อถึงย่ามเลียวเจวิ่งในเมืองใต้ปอดหองเหมือนจะหนังลาเซียวเหล่ากา่ค่ะเนาะเหล่าไก่ค่ะเนาะหมูเจสีปอนองเขียวฮาเจวิ้งแลวเว้งตายคีเยกเมืองใต้ปอดออก เข้าว้านในเจวิ่งเด่เยวเยอยู่ในโฮมสเตย์แอคโฮมวันไหนคะห้องการฝ่ายป้ายอยู่หีีแลฝา่ายเลนแห้งปืนผ่าไวเมื่อวันที่12เหืินทนเจ็ดปีสองเห็นเส้าเอดเลินแปดม่สี่คำปีได้สอยหนึปาสิพานีย่ำกลางขึ้น8ปดมองนั่นว่าก้นที่จับเจอแมงดาเป็นโควิดสิบเกาีในเมืองคมตุ้มในข่าวต้าสี่จมงเติขึ้นมาหเหงปสิบสี่เกก้นรูซิงตายแปเก้ากาะ ยັນຍົດຢາລີຈຸນແຄ່ນຂຶ້ນມນດັປາກໄ2ກວໃກກັນຍດຢາຫລີນແຄ່ນຂນນປສວ່າໄລຮາເຍົານສດາກໍລ່ຂຶ້ນເມື່ກกບກັໂຕີ່ນທຽາຂຕັ້ງ7ວນແອ ถึงวันที่สิบสามค่ะนี่ในเมืองโฮมตุมมีก้นตีดจับเจอแมงตังเป็นหนึ่งเสเกาหมืนเจ็ดเหงสองปากเศร้าเจ็ดกาค่ะโฮมตั้งเสียงตั้งหมดก้นรูเสียงตายมีสามเหงเกาปากเศร้ราเจ็ดในเขาค่ะอันนี้ก็เป็นเงาไร้ก้นตีดจับเจอแมงตังเป็นโควิดสิบเก้าตีในเมืองโฮมตุมเมืองใต้เมืองโฮมตุ๋มอะไรค่ะนะก็ตั้งเป็นโควิดในมันหลีโกเต้ๆเลยค่าก้นสื่อข่าวพูดต่ห้องออกไวน้นะก้นเฮินเหลียวในเวงหม,ม,งขขมู่เจค่ะนะ ตายย้อนตั้งเป็นโควิดสิบเก้าสามก่ไเนาะค่ะพดด้วยค่ะเาก้นเฮินเหลียวตายย้อนโควิดสิบก้าสามก่วันในข่าวนนะค่ะตั้งเป็นโควิดสิบกน่เพระเขาตัวเข้าถอมขาง่ากุวา้วันกุวันเน่บางป้ามัางไรเข้าค่ะตีว่นว่ามันม,มาถึงเข้าย่อในค่ะนะก้วยกาวา่า ด้านเป็นโควิดสิบเก้าแน่มันอ่าเลิกแซนอายอยู่มันอ่าเลิกก้นหนุ่มก้นเทาก้นแก่นะมันอ่าเลิกกผ่าศสา,สา,สาสนาเจ้เครือสังแน่ค่ะเนาะกอเปอลเจ้านั้นแล่นแน่ห้าคา ก้นกออันลุ่มลาตโตเจ้าเก่าเลยหลีที่สุดนั่นแก้วคานาเตลอนไล,ลก้นกออันมอลุ่มลาดด้วยถึงไปอยู่หรีโตเจ้าเก่าและก้นกออันมีแห้งกําทานโตหลีนั่นวันไหน,ไหนเน่ค่ะอ๋อก็ย้อนฝากถึงพี่น้องเฮาค่ะก,ก,กูก็กูก้เนี่ยคะ่ะน้องไอยู่หลีกินวันและใไ้ไลออนเพกกันกูก็เสกัมค่ะนังหือพี่นงง้องคารเตหงเงาไลขึ้นนั่นกูมือวันนั่นแค่ดอเตเวซัมซักใครเสกค่ขนะข้าวใส่หมอหอมย้อนถามพี่น้องค่ะอีกหนึ่ง กำนันยอผู้ทอมรายการข้าวใส่หอ,หอมเนี่ยพี่นอ้องคันอนกันหลายมงค่ะย้อนถามอีกนึงค่ะนะว่าพี่น้องคันเตทอมอยู่ตีนอกเมืองในเมืองค่ะเนาะกำนพี่น้องคนอนกันหลายมยคะนะมองปอกป้อมอง10จังแน เกาโมงคืนสิบโมงจะเนี่ยกขาหอมพอไข่ฮัดต่างกัะค่ะขาฮาวน์วานพี่น้องคันน้อนโยต่างกว่าก็อนมีก้นถ่อมเยอะๆไกลวนจังนั้นค่ะข้าวใสหมอกคอมได้กเตนนอนหมอกสิบโมงคืนสิบเอ็ดโมงจึ่งเหนียกน้อหมวกปกตงขึ้นเนี่ยค่ะพี่น้องคันรุ่นนอนกันหลายโมงเนี่ยจอยลานเนมาปั่นไรค่ะนะยินจมกูก็ค่ะย่นให้อยู่เลยกินวางไนรอดเพ่กันเซกัมคันเนาะไม่สงค่ะ